รถ Nissan juke อะค่ะพี่คือมันมีปัญหาคือซื้อมือสองมาแล้วคราวเนี้ยเขาลืมเปลี่ยน ถ่ายน้ำมันเกียร์ค่ะ
ครับผม
เกิน40040,000กิโลอะค่ะแล้วคราวเนี้ยมันขึ้นรูปสีส้มแล้วไปเช็คทางศูนย์เขาบอกว่าเกียร์พังแต่รถอะมันขับได้ปกติอะค่ะแต่ว่ามันจะมีอาการออกตัวตอนออกตัวคือมันจะวูบวืบอะค่ะ
ครับ อาการในชุด dump คลัตช เบื้องต้นนะครับจับ fault code และเคลียร์ fault หายไหมครับ
ไม่หายค่ะคือลบโค้ดแล้วแล้วก็พอขับไปเรื่อยๆมันก็เป็นอีกอะค่ะ
ขึ้นโค้ดอะไรครับทานโทษครับ
ไม่เกิน มันขึ้นโค้ดเขาบอกว่าเกียร์ค่ะเกียร์มีปัญหา
ขึ้นโค้ดที่เกียร์มีอยู่2ส่วนนะครับในส่วนของ mechanic กับอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ
เขาบอกว่าเกียร์มัน
ถ้า
คือมันไม่ได้ถ่ายน้ำมันเกียร์แล้วเกียร์มันพังแต่ว่าเกียร์มันก็ยังใช้งานได้ปกติว่าแต่ว่ามันยังขึ้นโชว์สีส้มอะค่ะ
ครับขึ้นโชว์สีส้ม
เพราะว่าก็เพิ่งถ่ายน้ำมันเกียร์มาล้างเปิดอ่างล้างแล้วอะค่ะมันก็ไม่หาย
ครับ และอันนี้ไปเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แล้วเวลาเปิดอ่างออกมามีเศษอะไรหล่นลงไปข้างในไหมครับ มีเศษสกปรกไหม
พอดีว่าหนูไม่ได้ดูพอดีหนูไปเปลี่ยนที่ศูนย์นะคะ
อ๋อ เปลี่ยนที่ศูนย์ใช่ไหมครับศูนย์แจ้งว่าต้องยกเกียร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ช่างเขาบอกว่ายกเกียร์หรือว่าไม่งั้นก็ต้องให้ไปหาอู่ข้างนอกซ่อมอะค่ะเพราะว่าที่ศูนย์นะคะไม่มีนโยบายแบบซ่อมเกียร์ค่ะ
เพราะว่า ครับเพราะว่าเกียร์ลูกหนึ่
เขาให้เปลี่ยนอย่างเดียว
งราคาดาวน์รถได้เลยนะครับ Nissan juke เนี่ยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสามารถซ่อมได้นะครับซ่อมแก้ไขได้ซ่อมตามอาการว่าอะไรเสียเกียร์
ใช่ใช่ค่ะ
automatic แบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งมาจากอิเล็กทรอนิกส์อีกส่วนหนึ่งมาจาก
ค่ะ
mechanic รุ่นนี้เป็นเกียร์ CVT นะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าติดตามช่างดนอยู่นะครับช่างดนจะมีคลิปที่ซ่อมเกียร์ CVT Nissan juke ไว้ในช่อง Channel YouTube ช่างดล Master Car ไปเปิดดูได้นะครับแต่คันนั้นเนี่ยอาการหนักนะครับเพราะนั้นการตรวจเช็คระบบเกียร์
ค่ะ
automatic รถปัจจุบันตั้งแต่ปี 2000 ขึ้นมานะครับสามารถใช้เครื่องมือพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็น Consult Scan OBD Scan นะครับหรือตัวสแกนเนอร์นะครับสามารถเข้าไปอ่านค่าการทำงานของระบบได้นะครับไปดูว่าฟังก์ชันที่ขึ้นโค้ดเนี่ยถ้าเป็นโค้ดเกี่ยวกับไฟฟ้าพวก solenoid พวกนี้ซ่อมเปลี่ยน solenoid ได้นะครับราคาไม่แพงตัวละหลักพันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าชุด dump คลัตช์
อ๋อ อ๋อ
CVT มีปัญหานั้นนี้ราคาหลักหมื่นนะครับ
อ๋อไอที่คลาสเสียเป็น
นะเพราะฉะนั้นสามารถซ่อมแก้ไขได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า
ประมาณเท่าไหร่นะคะประมาณกี่หมื่นนะคะ
ต้องดูความเสียหายนะครับอันนี้ตอบไม่ได้เพราะนั้นคุณลองให้ช่างอู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการนะครับที่อยู่ใกล้คุณเนี่ยทำการตรวจเช็คตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนแล้วอย่าลืมให้เขาแจ้งก่อนนะครับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ตรวจเช็คอย่างละเอียดอย่างที่ช่างนนท์บอกคือใช้คอมพิวเตอร์เข้าไปดูก่อนนะครับว่ามันฟ้อง
อ๋อ
fault code อะไรแล้วก็แจ้งตามอาการนะครับราคาค่าใช้จ่ายนะครับต้องให้เขาแจ้งก่อนนะอีกอันหนึ่งคือใช้อะไหล่แท้อะไหล่เทียมหรืออะไหล่มือสอง นะครับคุยตกลงให้ชัดเจนก่อนรวมถึงการรับประกันด้วยนะครับส่วนใหญ่ที่ช่างดลประสบการณ์ที่ช่างดลทำอยู่ที่ร้านช่างดลนะครับที่ศูนย์ซ่อมช่างดลเนี่ย
อืม ค่ะ อันนี้ ค่ะ
ช่างดลในการ Overhaul Complete Gear Automatic เนี่ยจะรับประกันอยู่2ปีนะครับแต่ที่อื่นนั้นไม่ทราบท่านลองตรวจเช็คตรวจสอบแก้ไขดูหาอู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการนะครับให้เขาเช็คตามคำแนะนำของช่างดลดูก่อนนะครับถ้าจำไม่ได้สามารถไปดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ในเพจ Facebook หรือใน YouTube Channel ช่างดล Master Car ครับ
อันนี้แล้วอู่พี่อยู่ที่ไหนอะคะ
ศูนย์ซ่อมช่างดลอยู่ลาดปลาเค้าซอย52ครับอันนี้ในกรณีที่สะดวกที่ช่างดลนะถ้าสะดวกที่ช่างดลสามารถดูแลได้นะครับก็นัดคิวเข้ามานะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกลองให้ช่างอู่ใกล้ๆบ้านท่านน่ะลองตรวจเช็คตรวจสอบแล้วแจ้งก่อนดีกว่านะครับ
อ๋อ ค่ะพี่แล้วหนูสอบถามนิดนึงกรณีที่หนูถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วเนี่ยแล้วถ้าหนูไปซ่อมเนี่ยมันต้องถ่ายอีกไหมหรือว่า
น้ำมันเครื่องหรือน้ำมันเกียร์ครับ
ไปซ่อมแล้ว เอ้ยน้ำมันเกียร์ค่ะหนูพูดผิดคือหนูไปเปลี่ยนน้ำมันเกียร์อ่ะ
น้ำมัน อันนี้คือ ในกรณีที่ยกเกียร์ออกมาซ่อมข้างนอกใช่ไหมครับ
อันนี้หนูมาใช่ใช่ถ้ามันต้องยกซ่อมออกข้างนอกเนี่ยคือเราก็ต้อง
โอเคถ้าต้องยกซ่อมนะครับต้องดูก่อนว่าน้ำมันเกียร์ที่เพิ่งเปลี่ยนมาเนี่ย คืออย่างนี้นะครับในระบบเกียร์ automatic เนี่ยคุณเปลี่ยนถ่ายแบบเปิดอ่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ได้สูงสุด
ค่ะ
50% เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่ศูนย์ซ่อมช่างดลเนี่ยจะมีตัว ATF Checker ก็คือการตรวจสอบสภาวะของน้ำมันเกียร์ว่าเสื่อมหรือเปล่านะครับเราจะตรวจสอบสภาวะของน้ำมันเกียร์ก่อน test น้ำมันเกียร์ดูก่อนถ้าน้ำมันเกียร์ไม่เสื่อมนะครับก็สามารถถ่ายเก็บไว้ในภาชนะที่สะอาดได้ครับแล้วก็ยกเกียร์มาผ่าหรือยกเกียร์มาตรวจสอบคุณไม่ต้องเสียค่าน้ำมันเกียร์ใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดว่า
อ๋อ อ๋อ
เอา ATF Checker ขึ้นมาเช็ค test แล้วปรากฏว่าน้ำมันเกียร์เนี่ย ที่คุณถ่ายมา 50% ถูกไหมในเกียร์อันเก่าคุณยังมี 50% ของใหม่กับเก่าไปปนกันถ้า ATF Checker ตรวจสอบแล้วน้ำมันเกียร์เสื่อมก็ต้องเปลี่ยนใหม่ครับ
อืมอันนี้หนูล้างหนูเปิดอ่างล้างเลยนะคะพี่เขาเติมให้กะลอนกับอีกกะลอนเล็กอะค่ะกะลอนใหญ่แล้วก็กะลอนเล็กอะค่ะ
ครับ ครับเปิดคือในเกียร์ automatic 7 speed ตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าในเกียร์เต็มระบบนั้นใช้น้ำมันเกียร์เกือบ10 ลิตรนะครับเพราะจะมีใน torque converter ด้วยแต่คุณผู้ฟังเนี่ยเปลี่ยนไปอยู่ประมาณ4
อ๋อ
ลิตรบวกลบ ถึง5 ลิตรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ ใช่ค่ะ
ในเกียร์มีเยอะกว่านั้นครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ช่างดลบอกไปว่าถ้าเปิดอ่าง
อ๋อก็คือมันไปผสมกันแล้วเราก็ไม่รู้ว่าค่ามันจะเป็นยังไง
ใช่ แต่ช่างดลมีเครื่องมือพิเศษอันนี้ในกรณีที่ศูนย์ซ่อมช่างดลจะมีเครื่องมือพิเศษในการ test ATF Checker สามารถทดสอบได้ว่านะครับน้ำมันเกียร์ของคุณยังอยู่ในสภาวะที่สมบูรณ์อยู่หรือเปล่าถ้าสมบูรณ์อยู่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับก็ลองหาอู่ใกล้ๆบ้านนะครับที่เขามีเครื่องมือพวกนี้ตรวจเช็คตรวจสอบดูก่อนนะครับแล้วคุยกันให้เรียบร้อยก่อนนะไม่ว่าจะเป็นการใช้อะไรนะครับระยะเวลาในการซ่อมรวมถึงการรับประกันด้วยนะครับใช้อะไรแท้อะไรเทียมหรืออะไรมือสองคุยตกลงกันก่อนนะครับรวมถึงการรับประกันด้วยมีเท่านี้เองครับคุณจะใกล้ที่ไหนซ่อมที่นั่นมีปัญหาปรึกษาช่างดลได้ครับ
ค่ะ คือหนูสนใจจะเข้าไปหาพี่อะค่ะอันนี้หนูจะติดต่อได้ที่ไหนอะคะ
ก็ช่องทางในการติดต่อนะครับก็จะมีทางเพจ Facebook ช่างดล Master Car นะครับหรือเบอร์โทร 592 2447 ครับ สามารถ add ไลน์ได้นะครับ
ที่ลงไว้ใน YouTube เลยนะคะ
ใช่ครับ 093 ครับ 592 2447 ครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์นัดคิวซ่อมได้ครับ อันนี้คือในกรณีสะดวกที่ช่างดลนะครับ
โอ ค่ะ
ครับถ้า
อันนี้คือรถนี่คือถ้าเราเอาไปทิ้งนี่คือเรารอกลับบ้านได้หรือว่าเราต้องไปทิ้งไว้อะคะ
ต้องอันนี้ในกรณีที่มาหาช่างดลเนี่ยช่างดลจะตรวจเช็คตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนครับ แล้วก็แจ้งคุณก่อนว่าอะไรเสีย ค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงเท่าไหร่
ค่ะ
ใช้อะไรแท้อะไรเทียม หรืออะไรมือสองคุยตกลงชัดเจนครับทำใบเสนอราคาชัดเจนครับ ถ้าต้องการหักภาษีหน้าที่จ่าย ก็สามารถออกระบบแวต 7%ได้ครับ เพราะว่าเราจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ครับครับครับเอาที่สะดวกครับนะเอาที่สะดวกนะครับ
ค่ะ